ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์
ผัสสะเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม
ครับ
เพราะว่าผัสสะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเวทนา คือมีอิทธิพลที่ทำให้เกิดเวทนา เวทนาเกิดขึ้นในจิตเมื่อไหร่จิตนั้นก็เป็นทุกข์
ครับ
ทุกข์มากทุกข์น้อยก็แล้วแต่ความรุนแรงของเวทนาไอ้ของ ของผัสสะที่กระทบว่าจะมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็จึงต้องศึกษาว่าหนึ่งผัสสะคืออะไร สองผัสสะเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็สามเมื่อเกิดขึ้นมันมีผลอย่างไรบ้าง คือมันเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้มีผลอย่างไรบ้าง ที่จะกระทบในทางจิต เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าผัสสะเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม ถ้าควบคุมผัสสะได้เท่านั้นน่ะโลกจะเย็นเย็น จิตใจเรานี่ก็จะมีแต่ความเย็นตลอดเวลา เพราะว่าไอ้เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มันมีอยู่เรื่อย จะไปห้ามว่าไม่ให้มีไม่ให้เกิดไม่ได้ ตราบใดที่มีตามันก็มีรูปคู่กัน เป็นวัตถุคู่กัน มีหูมันก็มีเสียงคู่กัน เพราะฉะนั้นไอ้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์มันเกิดเป็นประจำ เราจึงไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับมันได้ซึ่งมันเป็นธรรมชาติ แต่เราจะต้องฝึกควบคุมที่ใจของเรา ให้เป็นใจที่ฉลาด พร้อมทั้งสติ พร้อมทั้งสมาธิ พร้อมทั้งปัญญา ถ้าหากว่ามีสติระลึกรู้ได้ทันว่า ถ้ายอมเป็นทาสของผัสสะเมื่อไหร่ แล้วก็ต้องเป็นทุกข์นะ คือเวทนาจะเกิดนะ แล้วก็ถ้ามีสมาธิความมั่นคงที่จะไม่ยอมแพ้ต่อผัสสะที่มากระทบ พร้อมๆกับมีปัญญาที่จะเห็นความจริงว่าผัสสะเป็นเพียงสิ่งสักว่า ซึ่งมันเกิดแล้วมันก็ดับ มันไม่มีอะไรอยู่คงที่สักอย่าง ไม่ว่าจะกิริยาท่าทางที่น่าดูหรือไม่น่าดู วาจาที่น่าฟังหรือไม่น่าฟัง หรือเสียงที่ไพเราะหรือไม่ไพเราะก็แล้วแต่ เนี่ยมันเกิดดับเกิดดับทันทีเลย
ครับ
สังเกตไหม
ครับ
มันเกิดดับเกิดดับเนี่ยอย่างขณะนี้เนี่ยเรามีเสียงลม ลมนี่ก็เป็นผัสสะ ผัสสะทั้งทางกาย มาสัมผัสกาย กายอาจจะรู้สึกกำลังเย็นสบาย
อืม
แล้วก็มันมีต้นหมากรากไม้เป็นเหตุปัจจัยอยู่ เพราะฉะนั้นพอลมกระทบมันก็มีเสียงจากลม เรียกว่าขณะนี้เราได้รับผัสสะจากลมทั้งทางเสียงคือโดยเสียง แล้วก็โดยสัมผัส แล้วเรารู้สึกยังไง
เย็นสบายดี
ถ้าเรารู้สึกเย็นสบาย เออ มันก็เย็นสบายอย่างนั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องนึกว่าโอ้ยลมพัดตลอดวันหน่อยเธอ ฉันจะได้เย็นสบายตลอดวัน อย่างนี้ก็เรียกว่าผัสสะไม่มีอิทธิพล ที่จะทำให้เกิดเวทนาในจิต เพราะเรารู้เท่าทันว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับ เห็นไหม นี่มันก็ดับไปแล้วใช่ไหม
ครับ
มันเกิดแล้วก็ดับ ถ้าเราสังเกตว่ามันเพียงแต่เกิดแล้วก็ดับ มันไม่ได้อยู่ตลอดไป เราก็จะไม่ไปยึดมั่นไอ้สัญญา ที่เกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสอะไรทั้งหลายว่าเป็นจริงเป็นจังว่ามันคงที่มันไม่ที่ มันจะต้องอยู่อย่างนั้นแล้วใจเราก็เลยเป็นทุกข์เพราะมัน เนี่ยจึงต้องมีปัญญาให้เห็นทัน
นั้นคนที่ทุกข์นี่ก็เห็นอะไรที่เป็นความทุกข์ของตัวเองก็เห็นเป็นสิ่งสักว่าไปแต่
คือ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวมันก็เกิดดับเกิดดับ
ต้องเห็นผัสสะเป็นสิ่งสักว่า
ผัสสะ
ไม่ใช่เห็นความทุกข์เป็นสิ่งสักว่า
ครับ
ต้องเห็นผัสสะเป็นสิ่งสักว่า คำว่าสิ่งสักว่าหมายความว่าสักว่าเท่านั้นเองสักว่าเกิดแล้วก็ดับไป สักว่ามาแล้วก็ไปนี่คือคำว่าสักว่า
ครับ
มันไม่ได้อยู่จริงมันไม่ได้เป็นของจริงมันไม่มีตัวจริง นี่คือต้องเห็นผัสสะว่าเป็นเพียงสิ่งสักว่า เพราะมันไม่จริงไม่จริงก็เพราะว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยตามกฎธรรมชาติมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะมองเห็นผัสสะเป็นเพียงสิ่งสักว่าความทุกข์ก็ไม่เกิดจะไปคอยให้ทุกข์เกิดซะก่อนจึงควบคุมไม่ได้อย่างนั้นก็หมายความว่าเราแพ้แล้วแพ้ผัสสะไปแล้ว
เผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี